พระธรรมเทศนาแผ่นที่ 50 ลำดับที่ 4 โดยหลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2555 มีชื่อเรื่องว่า ละครโรงใหญ่
วันนี้เป็นวันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 วันนี้หลวงพ่อ มีภาระธุระ ที่เมื่อฉันจังหันเสร็จเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อคงจะได้ออกเดินทาง ไปจังหวัดนครพนม นี่เขานิมนต์มานมนานแล้ว นิมนต์มาเกือบเป็น2 เดือนแล้ว หลวงพ่อก็รับ นี่เป็นงานคราวนี้คงจะเป็นงานใหญ่พอสมควร เขาบอกว่าปฏิบัติบูชา ลาพรรษาที่พระธาตุพนม พุทธชยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ วันที่ 21 ตุลาคม 2555 นะ แล้วก็มีการแสดงธรรม มีพระ เกือบ10 รูปนะ แต่หลวงพ่อเนี่ยเป็นองค์ที่3องค์ที่1เจ้าคณะภาค 10องค์ที่2รองประธานสงฆ์สปป.ลาวนะ <laughs> รองประธานสงฆ์ก็คงจะเป็นรองสมเด็จพระสังฆราชมั้งประเทศลาว องค์ที่3เจ้าคณะจังหวัดนครพนม องค์ที่4เจ้าอาวาสวัดหนองป่าพง องค์ที่5เนี่ย หลวงพ่อ อินทวายวัดป่านาคำน้อยหลวงพ่อเทศ ช่วงประมาณสัก1 ทุ่มวันนี้ที่นครพนม นิมนต์หลวงพ่อเทศพอเทศจบแล้วหลวงพ่อ ก็คงจะลงไป กราบ หลวงปู่จาม เพราะไปใกล้แล้ว นานแล้วไม่ได้ไปกราบหลวงอา วันนั้นไปคราวนี้ก็ไปใกล้แล้วก็น่าจะไปพักกับท่าน หลวงอาหลวงปู่จาม จากนั้นก็วันที่21ก็คงจะกลับ วัดเพราะมีภาระธุระมากอยู่ในวัดนะประจวนจะออกพรรษา แต่วันนี้ เมื่อออกไปจากที่นี่ หลวงพ่อก็คงจะไป ที่อุดร แวะ ที่อุดรก่อน วัดโพธิสมภร ทราบข่าว มาว่าคุณพรสวรรค์นะที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงตา ได้จากไปแล้วนะเมื่อวานได้มรณภาพที่ โรงพยาบาล ศูนย์มะเร็ง ทูลกระหม่อมฟ้าหญิงเนี่ย มรณภาพที่โรงพยาบาลนั้นนะเมื่อวานนี้ แล้วก็ได้เคลื่อนย้ายศพ มาถึงอุดรเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ที่วัดโพธิสมภร หลวงพ่อก็ในนามศิษย์ ลูกหลานขององค์หลวงตา คุณพรสวรรค์ก็รู้จักกันมาตั้งแต่นมนานที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาเพราะนั้น เมื่อใคร จากไปก่อนผู้อยู่เบื้องหลังก็เอา ไปแสดงออกไป ช่วยกัน ไปชุมเพลิง หรือเผากัน ลักษณะอย่างนั้นล่ะ จะทำยังไงได้ แต่อายุของเขาก็น้อยกว่าหลวงพ่อหน่อยหนึ่งนะ เขาเรียกหลวงพ่อเรียกหลวงพี่สมัยนั้น อายุห่างกัน ทั้ง60 กว่าปีแต่ก็ป่วยมานาน ป่วยมาก่อนหลวงตา หลวงตาจะจากไป ก็เพิ่งมาจากไปเมื่อวานนี้ คงจะเก็บศพไว้ไม่นานฟังพี่น้องพูดนะ เพราะคงไม่มีภาระอะไร ก็คงจะประชุมเพลิง ในเร็ววันก็คงจะไม่นานนะเพราะนั้นวันนี้หลวงพ่อจะได้ออกไปนี่ก็คงจะไปแวะ งานศพซะก่อนจากนั้น ก็คงจะเลยไปนครพนม ในละมาคิด ก่อนหน้านี้หลวงพ่อก็ได้ไปเยี่ยมป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล ศูนย์จุฬาภรณ์ ศูนย์มะเร็งจุฬาภรณ์ แถวแถวเนี่ยรังสิตเนี่ยโอ้โรงพยาบาลใหญ่ หลวงพ่อไปเยี่ยม ก็ยังพูดได้อยู่พอไปครั้งที่สองเนี่ยก็อาการหนักมาก แต่ก็อยากจะพูดด้วยแต่พูดไม่มีเสียง แต่ว่าตามอง แต่ก็พูดแต่ไม่มีเสียง แต่ถามหมอ หมอบอกว่าคนเรานี่นะ ก่อนที่จะจากไปเนี่ย ตาจะมองไม่เห็น ตาจะมองไม่เห็น แต่ลิ้นเนี่ย จะหดพูดไม่ได้ แต่อยากจะพูดพูดไม่ได้ แต่หูได้ยินนะ คำว่าหูนี่ได้ยินนะ เพราะนั้นหูเนี่ยยัง ถ้าจะว่าไปตาหูจมูกลิ้น กายเนี่ย ตาเนี่ยไปก่อน หูเนี่ยคงจะไปที่หลังเพื่อนนะ ต้องได้ยินใครพูดอะไรได้ยิน หูไปที่หลังฮะ นี่แหละ สรุปแล้วก็คือ คน โบราณเขา พูดขึ้นมา มนุษย์ของเราเนี่ยเหมือนกับละครโรงใหญ่ มนุษย์ของเรา มาพิจารณาดูก็จริงๆอย่างนั้นจริงๆนะ แต่ละคู่แต่ละคน ออกมาแสดง เหมือนกับตัวละคร ตัวนั้นแสดงเรื่องนั้นตัวนี้แสดงเรื่องนี้ แต่หลวงพ่อเนี่ย ถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนแสดงเป็นฤาษีนะ เป็นฤาษี ออกมาแนะนำสั่งสอนคู่คน แล้วก็ให้ธรรมะ แล้วก็บำเพ็ญตปะ อยู่ในป่าดงพงไพร แต่ละคนก็ออกมาผู้หนึ่งเป็น เจ้าฟ้าผู้หนึ่งเป็นขุนนาง ผู้หนึ่งเป็นเสนา เป็นหนึ่งผู้หนึ่งเป็นกหบดี ลักษณะอย่างนั้นแหละตัวละคร จากนั้นก็ต่างคนก็ต่างเก็บฉากเมื่อจบละครไปแล้ว คนนั้นก็เก็บคนนั้นก็เก็บหายเงียบไป เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันดูแล้วก็พวกเราได้สังเกตดูสิ ครูบาอาจารย์ของพวกเราแต่ละท่านแต่ละองค์ แต่เมื่อท่านยังทรงธาตุทรงขันธ์อยู่ท่านก็แนะนำสั่งสอนพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยม เป็นที่ประจักษ์แก่พวกเราท่านทั้งหลายได้รู้ได้เห็น แต่บัดนี้ท่านเหล่านั้นไปไหน ท่านเก็บฉากของท่านแล้ว นี้ก็เหมือนกันหลวงพ่ออีกสักวันหนึ่งข้างหน้าก็จะต้องเก็บฉากอีกเหมือนกัน เพราะนั้นใครก็ตาม ถ้ามาจริงจังจริงใจกับโลกนี้จนเกินไป หลวงพ่อว่ามันก็ทุกข์เหมือนกันนะ ถ้าว่าโกรธให้ใครเนี่ยกันนะ จะไปถล่มเขาจะไปฆ่าเขาให้ได้ แต่พอฆ่าเขาไปตัวเองก็เป็นนักโทษ ก็เป็น นครอีกมุมหนึ่ง เป็นนครอีกมุมหนึ่งคือจะต้องจับเข้าไป ไว้ในกรงขัง แต่คนนั้นก็ถูกฆ่าแล้วก็ตายไป นี่แหละ อันนี้ก็คือ สรุปลงมาแล้วก็ เราอยู่ในโลก เราต้องพยายามให้รู้จัก การสถานที่บุคคล เราไปอยู่ณสถานที่ใด เราต้องศึกษาหรือเรียนรู้ การสถานที่บุคคล ถ้าเรารู้จักวางการวางตัวคือตัวละคร เราจะอยู่ในสถานะไหน ก็ให้รู้จักสถานะของตนเอง ถ้าเรารู้จักวางตัวเราไปอยู่ณสถานที่ใด ในยุคใดสมัยใดมีแต่ความ ราบรื่น เรียบร้อย จะไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราวางตัวไม่ถูกนะ ไปเล่นในตัวละคร จริงจังจนเกินไป จนวงแตก ก็เลยวงนั้นก็เลยหาความสงบสุขไม่ได้ แต่ถึงยังไงทีนี้อันนั้นก็คือตัวละคร แต่ตัวจริงๆทีนี้อย่างพวกเราท่านทั้งหลายตัวจริงเนี่ย นี่แหละตัวจริงการดำเนินชีวิตเนี่ยถ้าเราขี้เกียจขี้คลาน ไม่อยู่ตาม ทำนอง ไม่รู้จักการบริหารจัดการกับตนเองเราก็ทุกข์จริงๆเถอะ ตีตัวละครเขาก็จำลองพวกเราเอาไปเป็นตัวแสดง แต่ตามไม่จริง ตัวเราจริงๆเถอะ มันไม่ใช่ตัวละครตัวที่ออกไปแสดง พอแสดงจบแล้วก็จบไป แต่ว่าตัวจริงของเราเนี่ย เราจะดำเนินชีวิตอย่างไร ในหลักของพระพุทธศาสนาเราต้อง ใช้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มาเป็นกระจกเงามาเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตของเราใช่ ร่างกายของเราเนี่ย เราจะต้องเลี้ยง จะต้องดูแล จะต้องประคบประหงมเมื่อเราเกิดมาแล้วพ่อแม่เลี้ยงสมัยเป็นเด็ก ดูแลพวกเรา แต่เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาพอช่วยตนเองได้ เป็นระดับระดับขึ้นมาสมัย อยู่ในพ่อแม่ก็เลี้ยงตัวเองได้ในระดับหนึ่งอาบน้ำอาบท่าอยู่ทานไม่ให้เป็นภาระของพ่อแม่ แต่ต่ำกว่านั้นลงไป แบเบาะนะพ่อแม่ก็จะต้องดูในระดับหนึ่ง พอใหญ่ขึ้นมาพ่อแม่ก็ต้องปล่อยไว้ในระดับหนึ่ง พอเป็นหนุ่มเป็นสาวพ่อแม่ก็ต้องดูอยู่ในระดับหนึ่ง คือประคบประหงมดูแล แต่พอมามี ครอบครัวมีฐานะ ขึ้นมาพ่อแม่ก็เบาใจ ขึ้นมาในระดับหนึ่ง แต่พอ ถึงจะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เถอะมีครอบมีครัวไอ้ความห่วงใยของพ่อแม่เนี่ยมันหมดไม่เป็นจนพ่อแม่ ล่วงลับดับขันตายไปจึงหมดภาระเนี่ยแต่ตามไม่จริงเขาไม่ให้เป็นภาระหรอก แต่พ่อแม่มันอดไม่ได้ที่เป็นพ่อแม่ ถึงเขามีครอบมีครัวแล้วก็เถอะ เขาก็ต้องมีอีกในระดับหนึ่ง แต่บางคนก็อย่างว่าเหมือนกัน ถ้าว่าไปเที่ยวกับหมู่กับเพื่อนสนุกสนานกับหมู่กับเพื่อนเป็นผู้ใหญ่ พอเข้ามาหาพ่อหาแม่แล้วเป็นเด็ก อย่างนั้นก็มีเหมือนกันนะ ถ้าไม่จริงถึงจะเป็นเด็กใช่เราอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นเด็ก แต่ว่าเป็นเด็ก กับพ่อแม่ก็ต้องดูว่าพ่อแม่มีความต้องการอะไรมีประสงค์อะไร ที่จะให้เราช่วย เหลือพ่อแม่อันนี้ก็คือ พวกเราจะต้อง ดู ในมุมหนึ่งอีกเหมือนกัน แต่ทีนี้เมื่อ พวกเราอยู่ เป็นการดำรงชีพของพวกเราอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเบื้องต้นว่าการดำรงชีพของพวกเราเนี่ย เราจะวางตัวอย่างไรเนี่ย ถ้าว่าพวกเราเมื่อ เป็นหนุ่มเป็นสาวมีครอบครัวขึ้นมาการต่อนนี้ไปเราก็เริ่มนะจ๊ะ เริ่มเสาะแสวงหาทรัพย์เพื่อเลี้ยงชีพ เพื่อเลี้ยงครอบครัว เพื่อสร้างฐานะ ตัวเอง เราจะทำยังไงปากกัดตีนถีบ ทุกอย่าง ถ้าว่าบางคนก็ ถ้าไร้คุณธรรมศีลธรรมไม่มีศีลธรรมในจิตใจก็นั่นทั้งคดทั้งโกงทั้งปล้นทั้งจี้ทั้งเบียดทั้งบัง อันไหนที่จะมาเป็นของตัวเอง อันนี้ก็คือ ผู้ที่ขาดคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมในใจ แต่ถ้าว่าผู้มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมในใจถึงจะเสาะแสวงหาทรัพย์สมบัติยศถาบรรดาศักดิ์ขนาดไหน ก็ยังมองศีลธรรมของพระพุทธเจ้ายังกลัวบาปอยู่ ถ้าเราออกทำออกนอกลู่นอกทางเนี่ยกลัวบาป แต่พวกกลุ่มหนึ่งอีกไม่กลัว เพราะข้อสำคัญให้ได้มาก็แล้วกัน จะให้ผิดกฎหมายก็แล้วกันถ้าผิดกฎหมายตัวเองกลัวเข้าคุกเข้าตาราง แต่ถ้าหากว่าไม่ผิดกฎหมาย หรือว่ามองกฎหมายเอาไม่ถึงถึงจะผิดกฎหมาย แต่กฎหมายเอาไม่ถึงตัวเองก็นั่นแหละ ทำสิ่งนั้นได้แต่คนที่บางคน ถึง จะใครไม่เห็นก็ตาม แต่ว่ามันผิดศีลธรรมผิดกฎหมายบ้านเมือง เราก็ไม่ยอมทำ อันนี้ก็คือยังมีคุณธรรมในจิตใจอยู่ แต่ถึงยังไงการเสาะแสวงหาทรัพย์ ถ้าเรามาประมวลดูให้ดีทีนี้ ถ้าประมวลดูให้ดี ถ้าว่าเราสิ่งไหนก็ตามที่มันไม่ถูกนะมันไม่ถูกเราก็ไม่ควรจะทำสิ่งนั้น ควรจะเพลาๆลงเพราะชีวิตของเราเนี่ย เราจะหาให้ใคร แต่เมื่อหาให้เรา เราเพียงพอไหมเพียงขนาดนี้พอเลี้ยงชีพของเรา ถ้ามันเพียงพอแล้วเอาได้สัก 40-50 ล้าน100 ล้านเนี่ยมันน่าจะเพียงพอน่าจะหยุด ไม่ใช่ว่าเราจะหาจน ไม่รู้มอง ไม่มองใครเลย ผลที่สุดก็หาเพื่อลูกเพื่อหลานอีกแต่ตามไม่จริงถ้าลูกหลานของเรา ถ้าเขาเป็นคนดีมันก็ดีไป ถ้าเป็นคนไม่ดีเนี่ยเราหาไว้แทบล้มแทบตาย เพื่อจะให้เป็นกองมรดก พอเขาใหญ่ขึ้นมาถลุงเลยแต่เนี่ย เอามาใช้ไอ้หลุยชุยแฉกไปหมดเนี่ยทั้งที่ตัวเองก็หาแต่ตัวเองโอ้ กินก็ไม่กล้ากินใช้ก็ไม่กล้าใช้ทนุถนอมเพื่อให้เป็นสมบัติของลูก ผลที่สุดลูกเขาขึ้นมาแล้วเขาถลุงเลย เขาไม่ให้รู้จักคุณค่า อันนี้ก็มีมากต่อมากเหมือนกัน เพราะนั้นสิ่งไหนก็ตามขนาดไหนเนี่ยเราจึงจะวางตัวให้ถูกต้อง จะไม่ให้มันทุกข์ตัวเองจนเกินไปนี่แหละสิ่งเหล่านี้นะการวางตัวแหละทีนี้มาพูดถึงการวางตัว เราเสาะแสวงหาอย่างไรถึงเราจะเสาะแสวงหาทรัพย์ ให้ร่ำรวยมากมายขนาดไหน มาเลี้ยงร่างกาย มึงอาหารดีขนาดไหนมาเลี้ยงร่างกาย เสื้อผ้าราคาแพงขนาดไหนมาสวมใส่ร่างกาย ยาดีขนาดไหนที่ว่ายาที่ว่าดีที่สุดบำรุงดีที่สุด ยาดีขนาดไหนเภสัชดีขนาดไหน หรือว่า สร้างบ้านเรือนโอ่อ่าหรูหราขนาดไหน ให้ร่างกาย แต่ร่างกายนั้นก็ยังเป็นอื่นอยู่เสมอนะอันนี้ใช้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็น กระจกเงาแล้วนะท่าน มาเป็นบรรทัดฐานแล้วมาเป็นกระจกเงามาเป็นแนวทาง ถึงปัจจัยสี่จะหรูหรา สมบูรณ์ขนาดไหน แต่ร่างกายของเราก็ยังเป็นอื่นอยู่เสมอ พอเลี้ยงเข้าไปปีนี้ก็แก่ขนาดหนึ่งปีหน้าก็แก่แก่ไปเรื่อย ทีแรกก็เห็นผมหงอกผมขาวทีละเส้นสองสามเส้นผลที่สุดก็ ขาวทั้งศีรษะ ตาก็ฝ้าฟางหูก็ตึง ผลที่สุดก็ถึงจุดจบ อันนี้ก็คือเลี้ยงร่างกายเลี้ยงได้จบเพียงเท่านี้ เพราะฉะนั้นการ ที่ถ้าว่าเรามองให้ทะลุในการเป็นอยู่ ถึงจะเลี้ยงขนาดไหนก็เถอะเลี้ยงร่างกาย มันถึงจุดจบ ลงได้เพียงเท่านั้น ทีนี้ในหลักของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าว่าร่างกายเนี่ย มันใช่เลี้ยงร่างกายเนี่ยมันจบถึงจุดจบได้ มันมีป่าช้าได้นะร่างกายแต่ใจคือนามธรรมเนี่ย คือตัวผู้รู้คือนามธรรมที่พระพุทธเจ้าไปค้นคว้าเนี่ย ไปศึกษาอยู่6 ปีก่อนที่จะได้ตรัสรู้เนี่ย ไปนั่งสมาธิเนี่ย ทำใจให้สงบ นั่งขัดสมาธิทำใจให้สงบ ท่านยังรู้ได้ว่า กายกับใจเนี่ยเป็นคนละอย่างกัน คือร่างกายเนี่ยก็คือเหมือนกับรถเนี่ยแต่ใจเนี่ยเหมือนกับคนขับรถที่หลวงพ่อเปรียบเทียบให้ฟัง แต่ท่านพระพุทธเจ้าท่านว่าเนี่ย ตัวใจตัวผู้รู้เนี่ย ตัวนี้แหละสำคัญ ท่านมองเห็นตัวนี้แหละสำคัญตัวนี้ไม่ตาย ตัวนี้ไม่ตายพอร่างกายมันเฒ่าแก่ชราหมดสภาพเหมือนกับรถมันหมดสภาพ คนขับรถก็ต้องออกจากรถไปซื้อรถคันใหม่ไปเปลี่ยนรถคันใหม่ แต่ว่าคนที่ไปเปลี่ยนรถคันใหม่นั้น เขามีทุนไหม ถ้าเขาไม่มีทุนเขาไม่มีเงิน เราจะเปลี่ยนรถคันใหม่ให้ดีเหมือนเก่าไม่ได้ หรือให้ดีกว่าเก่าไม่ได้ เพราะอะไรเพราะเขาไม่มีเงินเขาจะต้องลดฐานะของเขาลงไป แต่ก่อนเขารถอาจจะใช้รถดี ต่อพอ ออกจากภพนี้ชาตินี้ไปแล้วอาจจะไปใช้รถ ที่ราคาต่ำกว่าเร็วกว่าเพราะเหตุใดเพราะว่าในขณะที่เขา ยังมีชีวิตอยู่ เขาไม่ได้ขนขวายเขาไม่ได้ ตั้งใจทำงานหรือเขาไม่ได้หาทุนทรัพย์สรุปแล้วก็คือเขาไม่เชื่อว่าตายแล้วเกิด คิดว่าอยู่เป็นวันๆไปเพราะไม่มีการใส่ใจ ในเมื่ออีกวันหนึ่งเมื่อรถคันนี้หายเมื่อรถนี้หมดสภาพ แล้วเขาจะหาเงินซื้อรถคันอื่นได้อย่างไรเพราะเขาไม่ได้เตรียมตัวเอาไว้ ในละสิ่งเหล่านี้พวกเราต้องศึกษา ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านอยู่ป่าดงพงไพ่ ท่านแนะนำสั่งสอนลูกหลานคณะพวกเราท่านทั้งหลายต้องศึกษาในจุดนี้ เพราะหลักของพุทธศาสนาท่าน ให้ความสำคัญเรื่องของใจใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้า สำเร็จแล้วด้วยใจแต่ใจตัวนี้แหละมันมองไม่เห็นมันเป็นนามธรรม แต่พระพุทธเจ้าพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ย ท่านให้ความสำคัญเรื่องของใจมาในอันดับหนึ่ง ทีแรกพระพุทธเจ้าท่านไปบำเพ็ญอยู่ในป่า ท่านก็ไปทรมานกายคิดว่ามันเรื่องของกายเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ เพราะท่านไม่ได้มองใจ จากนั้นท่านก็อดพระกยาหารถึง49วัน ทรมานกาย มีหลายๆอย่างคล้ายๆว่าทรมานรถนะ โซเฟอร์นะไปทรมานรถ ไม่ไปมองดูแต่รถ ใส่น้ำมันให้น้อยด้วยสิมันวิ่งได้ไหม ใส่น้ำมันมากๆมันวิ่งได้ไหม ดูสิมันเป็นยังไง ท่านไปบำเพ็ญอยู่6 ปีไปมองดูรถนะ ถึงอดพระกยาหารทั้ง49วันใครๆเขาว่า ทดลองกำลังของรถนะ แต่ที่ไหนได้พอท่านรู้มาถึงโอ้โห มันรถมันเป็นเรื่องอีกส่วนหนึ่งมันคนขับรถเนี่ยสำคัญกว่าท่นี่ คนขับรถเนี่ยสำคัญกว่ารถมันจะดีหรือไม่ดีเนี่ย มันจะมีเป็นยังไงมันกับเกี่ยวกับคนขับรถต่างหากถ้าคนขับรถนิสัยดี ได้รับการอบรมศึกษาที่ดี เมื่อขับรถไปรถก็จะไม่ เหยียบคู่เหยียบคนชนคู่ชนคนไปในถนนหนทางเรียบร้อยมันค่อยไปรู้จัก แกก็ไม่บีบด่าไปเพราะเหตุไรเพราะคนโซเฟอร์นิสัยดี ก่อนที่จะใช้แตรก็ ให้รู้จักกาลเทศะการสถานที่บุคคลควรจะบีบ ใช้แตรอย่างไร ถ้าคนไม่มีนิสัยไม่ดีโซเฟอร์ไม่ดีบีบด่าไปไล่ด่าไปหมดนะ เพราะเหตุไร แตรนั่นคืออะไรก็คือวาจาเนี่ยก่อนที่จะพูดอะไรออกไปต้องคิดซะก่อน เมื่อเราคิดแล้ว ไม่กระทบกระเทือนคนอื่นเขายังค่อยพูด หรือพูดไม่รู้จักกาลเทศะเราก็ต้องอดไว้ก่อน จะไม่พูดเหมือนเราจะไม่ใช้แตรรถอย่างนั้นล่ะ นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านไปค้นคว้าศึกษา อยู่ที่โคลนต้นโพนะจากนั้นท่านศึกษากายกับใจใจกับกายแต่นี่ตัวใจนี่แหละ ที่จะพาไปเกิดในภพภูมิต่างๆ แต่ทำไมมันจึงเกิด พระพุทธเจ้าไปค้นคว้าศึกษาทำไมจึงเกิด ท่านก็ใช้ตปะธรรมคือศีลสมาธิปัญญา สัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้นสัมมาสมาธิเป็นสุดท้าย กลั่นกรองไตรตรองดูใจใจมาจากไหนมาเกิด ทำไมมันจึงมาเกิดเกิดเพราะอะไรทำไมมันมีเชื้ออะไร นี่แหละท่านค้นคว้าศึกษาในวันนั้นนะ ท่านใช้ตปะธรรมคือศีลสมาธิปัญญาเป็นเครื่องขัดซักฟอกใจ จนใจรู้แจ้งเห็นจริง ชำระใจออกจากกิเลสราคะโทสะโมหะ จิตใจบริสุทธิ์หลุดพ้นท่านจึงได้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ นี่แหละขอให้พวกเราลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมทุกคนนะหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ย ท่านให้ความสำคัญเรื่องใจใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้า ถ้าจุดนี้เราจะรู้ได้ยังไง ไม่มีทางที่เราจะนึกนิดคิดนั่งเดาเอาเฉยๆไม่ได้ ต้องนั่งสมาธิเท่านั้นเพราะนั้น ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาท่านจึงเข้าอยู่ป่าดงพงไปหาที่สงบสงัดแล้วก็นั่งภาวนาดูใจของตนเอง จึงจะเห็นได้ชัดนะ เมื่อจิตใจรวมสงบลงไปแล้วเห็นได้ชัด กายกับใจอาศัยกัน ไม่ใช่อันหนึ่งอันเดียวกัน ร่างกายนี้แตกอย่างที่คุณโยมที่หลวงพ่อได้พูดเนี่ย อีกไม่นานนะเขาก็จะประชุมเพลิงเผาละแต่ใจคือนามธรรมนั่นน่ะ เขาได้บำเพ็ญอันไหนไว้ใจดวงนั้นน่ะจะไปปฏิสนธิไปเกิดในภพภูมิ ไหน ใจตรงนั้นก็จะออกไปจากร่าง ไปก่อปฏิสนธิในภพภูมิต่างๆไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้า ถ้าว่า ท่านตัดกิเลสได้ ก็ได้เป็นพระอรหันต์ อย่างพระพุทธเจ้า ท่านชำระใจของพระองค์ท่านก็ได้เป็น พระพุทธเจ้า เมื่อใจได้เป็นพระพุทธเจ้าร่างกายก็ได้เป็นพระพุทธเจ้าด้วย ศาสนาก็เป็นศาสนาของพระพุทธเจ้าด้วย บริษัทบริวารทั้งหลายก็เป็นพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้าด้วย อันดับแรกก็คือพระพุทธเจ้าชำระใจของพระองค์ก่อนใจของพระองค์เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ สิ่งอื่นก็เป็น ไปตามฮะเพราะนั้นใจเนี่ยสำคัญนะ ใจเนี่ยสำคัญใจเป็นหัวหน้าเนี่ย ตอนนี้ไปคณะสงฆ์อนุโมทนาให้พร